สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีสิงห์นะคะ หรือว่าชาวลัคนาสิงห์เนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกัน เรามาเริ่มกันเลยนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะไพ่ใบแรกเปิดมาก็ Adventure เลยนะคะ ชาวราศีสิงห์เดือนนี้เป็นเดือนที่สนุกของคุณนะคะ มิถุนายนเนี่ยนะ คุณจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการวางแผนท่องเที่ยว เดินทางไกลนะคะ หรือไปในที่ที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่เคยไปมาก่อนนะคะ ดูท่าทางคุณจะตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งนี้ หรือว่าชีวิตที่คุณกำลังจะเจอในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ บางคนจะมีเรื่องของการการได้งานใหม่ที่ตัวเองไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่เคยทำมาก่อนด้วย แต่ว่าคุณก็ค่อนข้างไฟแรงนะคะ อยากทำมาก อยากลองมากๆนะคะ เรียกว่าเป็นเดือนที่คุณจะสนุกกับชีวิตหลายๆด้านเลยทีเดียว ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ conform conform นะคะ ครรลองนะคะ เรื่องของการเงินยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากนักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปของมันเนิบๆนะคะ เคยมีรายได้ เคยมีรายจ่ายอะไรประมาณไหนเท่าไหร่นะคะ ก็จะทรงๆตัวอยู่ที่ประมาณนั้นแหละนะคะ แล้วก็บางคนก็จะมีเรื่องของรายจ่ายบางส่วนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว อสังหาหรือว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกภายในบ้าน อะไรพวกนี้นะคะ เกิดขึ้นด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะ obscure นะคะ ปิดบัง อันนี้เตือนให้ระวังนิดนึงว่าคนใกล้ตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานหรือพี่น้องเนี่ย ดูท่าทางแล้วว่าเขาไม่ค่อยซื่อไม่ค่อยใสกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะบอกความจริงกับคุณ แต่บอกไม่หมด ปิดบังไว้ครึ่งนึงนะคะ หรือบางทีก็ทำตัวลับๆล่อๆ มีลับลมคมในอะไรบางอย่างกับคุณด้วยนะคะ ก็เรียกว่าถ้าหากว่าเขาเอาอะไรมาเล่ามาบอกมากล่าวให้ฟังเนี่ยนะคะ เชื่อไว้สักครึ่งอีกครึ่งนึงเก็บไว้สงสัยหรือเก็บไว้หาความจริงบ้างนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพพันธุนะคะ crossing ก้าวข้ามนะคะ เรื่องของครอบครัวเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ อันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าระหว่างคุณกับภายในครอบครัวเนี่ยอาจจะมีการตกลงอะไรกันบางอย่างนะคะทำให้คุณทั้งคู่นะคะ หรือว่าคนในครอบครัวทั้งหมดเนี่ยก้าวข้ามปัญหานี้ต่อไปนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะมาเจอกับปัญหาอะไรใหม่ๆไปบ้างนะคะ ตามตามครรลองชีวิตอะ อันนี้จริงๆแล้วก็เหมือนกับว่าจบปัญหาหนึ่งไปอีกปัญหาอื่นๆก็เข้ามาเข้ามาแทนที่แต่มองว่า crossing ใบนี้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามานะ คุณก็สามารถที่จะคุยกันปรึกษากันแล้วก็ข้ามผ่านมันไปได้นะคะ ปัญหาอะไรก็ตามที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาบ้านช่องที่ดินคอนโดรถรานะคะ หลังจากนี้ไปคุณน่าจะเบาใจขึ้นแล้วนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะวอร์มอดอบอุ่นนะคะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะคะ อยู่ห้อมล้อมตัวคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจมีความสุขนะคะ ก็ถ้าหากว่าอยู่ห่างไกลกันก็จะมีการส่งข่าวสารกันนะคะนะไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ แล้วก็จะค่อนข้างสบายใจนะที่แบบเด็กๆ มันก็มีความสุขดีอะไรดีนะคะ จริงๆแล้วคุณค่อนข้างโอเคกับเรื่องของบริวารนะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ Awakening ตื่นรู้นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ บางทีเดือนนี้เนี่ยมันจะมีความจริงอะไรบางอย่างเข้ามาปะทะหน้าคุณแบบปังๆจังๆหน้าเลย แต่เหมือนคุณบางครั้งเนี่ยไม่ค่อยยอมรับความจริงสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนคุณรู้แล้วล่ะ แต่ว่าคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้หรือว่าแกล้งแบบแกล้งมองไม่เห็นมันเนี่ยนะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นปัญหาของคุณนะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่ยอมรับปัญหาโดยตรงเนี่ย แล้วคุณจะไปแก้ไขมันที่ตรงไหนได้ล่ะคะนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะเวลโภคทรัพย์นะคะสำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสที่คุณจะมีเรียกว่าคนสเปคดีหน้าตาดีฐานะดีการเงินดีเนี่ยเข้ามาในชีวิตด้วยหรือเขาอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นนกต่อหรือว่าเป็นช่องทางนะคะที่จะนำคุณไปพบกับช่องทางการเงินหรือว่าช่องทางของความมั่งคั่งได้เช่นกันนะคะก็เข้ามาก็ค่อนข้างโอเคนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะโภคทรัพย์ไปนี้หมายถึงว่าแฟนคุณช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีเนาะเช่นข่าวดีเรื่องการงานข่าวดีเรื่องการเงินขึ้นมานะคะพลอยทำให้คุณน่ะโชคดีเรื่องแบบพวกนี้ไปด้วยนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะอ่ะมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะคุยอยู่กับคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะคะหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่อยู่ในระดับที่แบบอ่ะค่อนข้างสูงในสังคมนะคะถามว่าเขามีตัวเลือกไหมก็มีแหละนะคะแต่ทีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเดือนนี้เขาอาจจะนำพาเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินทองอะไรบางอย่างมาเกี่ยวข้องนะคะหรือมาเอื้อผลประโยชน์อะไรให้เราด้วยนะ ต่อมานะคะบรรเจิดนะอันนี้จะเป็นไพ่ที่แทนตำแหน่งภพมรณะนะคะ สุขภาพร่างกายระวังจะเกิดอาการอาจารย์มองว่าหนึ่งปัญหาเรื่องของสายตานะคะสองปัญหาเรื่องของสมองหรือว่าเรื่องของบริเวณศีรษะอาจจะปวดหัวปวดปวดไมเกรนนะคะเป็นความดันบ่อยใช้ความคิดเยอะนะคะเกิดโรคเครียดเกิดความเครียดอาจจะทำให้นอนไม่ค่อยหลับได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ studying ร่ำเรียนนะคะผู้ใหญ่จะให้โอกาสคุณในเรื่องของการได้ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าอาจจะให้ทุนคุณไปเรียนไปอบรมสัมมนานะคะอะไรเพิ่มเติมที่จะมีประโยชน์กับการเรียนหรือประโยชน์กับตัวคุณกับตัวคุณเองเนี่ยมากขึ้นในอนาคตนะ ต่อมานะคะอ่ะ นิดนึงนะคะชาวราศีสิงห์คุณอาจจะมีเจ้านายใหม่ที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะมีโอกาสแบบนี้เข้ามาด้วย เรื่องของการงานโดยตรงนะคะไพ่พบกันมานะคะไบรท์สดใหม่มีโอกาสเรื่องของงานใหม่อย่างที่บอกนะคะงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ได้ผจญภัยได้มีความรู้ได้ทดลองกระโดดลงไปทำอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างนะคะเรียกว่าคุณค่อนข้าง ค่อนข้างค่อนข้างดีมากๆนะคะค่อนข้างมีความกระตือรือร้นมีความคิดสร้างสรรค์มากพอสมควรเลยเดียวกับเรื่องของการงานนะคะแล้วก็มีมีแววว่าอนาคตเรื่องงานความราบรื่นเรื่องงานในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะค่อนข้างค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะก็ประสบความสำเร็จมากพอสมควรเลยทีเดียวบางคนอาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการงานที่เกี่ยวข้องกับแวดวงการศึกษาหรือเกี่ยวข้องกับเด็กๆก็ได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะ ambition นะคะใฝ่ฝันนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะถ้าถามว่าคุณจะมีโชคลาภอะไรเข้ามาบ้างไหมมองว่าอาจจะมาจากช่องทางอาชีพที่สองหรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียอะไรบางอย่างของคุณนะคะใครที่อยากจะเออมีปั้นตัวเองเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในสาขาอะไรก็ได้ก็ตามทีนะคะโอกาสของคุณมาแล้วนะคะจะทำอะไรก็รีบๆทำนะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาโชคลาภช่วงเวลาที่ดีของอาชีพช่องทางแนวๆนี้นะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะเลเชอร์สบายๆแต่มันเป็นไพ่ภพวินาศนะคะชาวราศีสิงห์บางทีเนี่ยคุณย่ามใจกับสถานการณ์มากเกินไปนะคะเหมือนเหมือนคุณค่อนข้างแบบชิลๆอะนะคะไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องของอะไรที่มันมาเป็นเป็นสิ่งที่ฉุกเฉินอะเออเหมือนสบายเกินไปนักนะคะบางทีคุณตื่นตัว alert ขึ้นมาหน่อยก็น่าจะดีนะเพราะว่าบางอย่างนะคะการที่คุณปล่อยปละละเลยมันหรือว่าการเพิกเฉยการแบบเฮ้ยเขาเคยทำมากันแบบนี้แล้วคุณก็ทำตามๆไปเนี่ยเดือนนี้อาจจะทำให้คุณเดือดร้อนได้นะคะนะลุกขึ้นมาแล้วก็เคร่งครัดกับงานเคร่งครัดกับหน้าที่ตัวเองหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย